สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่วงการงานพิมพ์ UV พิมพ์ตรงลงวัสดุที่จะทำให้งานของคุณสวยงามและพรีเมียมค่ะ ธนสารอินเตอร์กรุ๊ปขอนำเสนอเครื่องพิมพ์ UV Flatbed รุ่น 6090 เป็นเครื่องพิมพ์ UV ที่พิมพ์ตรงลงวัสดุได้หลากหลายมากมาย เครื่องพิมพ์ที่มีขนาดหน้ากว้าง 60 เซน ลึก 90 เซน หัวพิมพ์ Epson i3002 จำนวน 3 หัวพิมพ์ สามารถพิมพ์ได้ทั้งหมด 6 สีดังนี้ C M Y K White และ Varnish ที่จะช่วยให้งานพิมพ์ของคุณได้คุณภาพ สีสวยคมชัด และในราคาที่คุณจับต้องได้ เพิ่มความพรีเมียมให้กับสินค้าของคุณ ด้วยการพิมพ์ลวดลายหรือโลโก้สินค้าเฉพาะตัว เครื่องพิมพ์นี้ยังรองรับวัสดุได้มากมาย เช่น อะคริลิก พลาสวูด อลูมิเนียม แก้ว เหล็ก ไม้ หรืออื่น ๆ ที่เป็นสินค้าสำเร็จรูป เช่น กล่องดินสอ กิ๊บ กระจก เคสมือถือ สินค้าอื่น ๆ อีกมากมาย เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก และขนาดใหญ่ที่ต้องการความยืดหยุ่นในการผลิต ตัวเครื่องมาพร้อมกับปุ่มควบคุม control ใช้งานง่ายสะดวกต่อการทำงาน มีสัญญาณแจ้งเตือนเมื่อหมึกของคุณใกล้หมด มีช่องเก็บของใต้เครื่อง และฝาเปิดปิด service ซ้ายขวาดีไซน์สวยงามทันสมัย และยังมีระบบเซ็นเซอร์ auto ตรวจจับวัดความหนาของวัสดุ สามารถพิมพ์ลงวัสดุที่มีความหนาสูงสุดถึง 15 เซนติเมตร ยังไม่พอตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ป้องกันหัวพิมพ์ชน และระบบฮีตเตอร์ของหัวพิมพ์ ช่วยให้หมึกไหลดีขึ้น ถนอมหัวพิมพ์มากขึ้น มาพร้อมกับออปชั่นเสริมที่สามารถพิมพ์งานสติกเกอร์ UV DTF ฉลากสินค้า และฟิล์มพิเศษที่สามารถนำไปรีดลงเสื้อ ช่วยให้งานพิมพ์ของคุณหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณต้องการพิมพ์ตรงลงวัสดุอะไร จะรับผลิตงานตามออเดอร์ แบรนด์ของตัวเอง หรือของใช้ส่วนตัว เครื่องพิมพ์รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณค่ะ อย่ารอช้า คุณจำเป็นต้องเพิ่มเครื่องพิมพ์ UV Flatbed ในธุรกิจของคุณ แล้วมาพบกับเราได้ที่ Showroom ธนสารอินเตอร์กรุ๊ป พร้อมให้คำปรึกษาและดูแลหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพค่ะ